เอางี้พี่ผมเดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่จะคุยกับผมผมคุยกับพี่ก่อนดีกว่าจริงๆอะนะรู้จักกันมาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่รู้เลยนะว่าความเป็นมาของพี่เนี่ยพี่เป็นคนยังไงแล้วพี่อะไรมากอะไรเงี้ย
รอบ เป็น
มาเจอทีพี่ผมก็เห็นพี่เล่นกลเล่นตลกแล้ว
อุ้ยเมื่อก่อนพี่ไปเรียนที่อเมริกา
พี่เนี่ยนะไปถึงอเมริกา
อ้าวพี่ไปเรียนเรื่องการเกษตร ต้องไม่เชื่อ
มันเป็นไงดีไหมที่นู่นอ่ะ
โอ้ยพี่อยู่ประมาณแปดปีอ่ะเอาดีดิปลูกปลูกอะไรก็งามไปหมดอะขนาดแอปเปิลนี่ลูกใหญ่ขนาดนี้
ดินมันดีไหม ชาติเป็นไงบ้างเนี่ย
หอมหวานน่ารับประทาน
เสียดายน่าจะมาฝากหน่อย
โอ้โหมันกำลังออกดอก
โอ้โห
พอเรียนอเมริกาจบแปดปีนะไปต่อสวีเดนอีกแปดปีนะการเกษตรอีกแหละ
เหรอเป็นอะไรที่นู่นเป็นไงพี่ดินเดินอะไรนะ
โอ้ปลูกอะไรก็งอกงามไปหมดอ่ะ
จริงเด็
ขนาดทุเรียนหมอนข้างนี่ลูกขนาดนี้
ไม่มีไม่มีเขามีแต่หมอนทองบ้านเราเขามีหมอนทอง
ที่นี่เรียกอะไร
หมอนทอง
โอ้ที่นู่นเรียกหมอนข้าง
เหรอรสชาติเป็นไงบ้าง
เออ โอ้หอมหวานน่ารับประทาน
เสียดายว่าทั้งแอปเปิลทั้งทุเรียนไม่ได้กินเลย
พอจบจากสวีเดนก็มาต่อศึกษาผู้ใหญ่วัดท่าทอง
แต่ทำไมเรียนนู่นมาจบนี่มาต่อ
เอ้ามาเรียนกอไก่ของนกเอี้ยงมาเลย
ไม่มีแล้วเขามีแต่นกฮูก
เขาพูดไปไง
ไม่เคยเห็นนกฮูกอ่ะตาโตๆอ่ะ
มีขนไหม
ขนอายุพยับเลย
โอ้ยนกเอี้ยงมีฮะล้อมฮะแหลม
นกเขาไม่มีขนเลยนะ
นกเขาอยู่ไม่มีขน
ไม่มีเลย
โอ้จังไรแน่
อืมไม่ใช่อย่างนั้นนกเขาหมายถึงว่าข้างบ้านเขาเลี้ยงเนี่ย
ไง ไม่ใช่นกอยู่
ไม่ใช่นกของผม
อ๋อซออี้
ต่อด้วง
โอ้ซอด้วงก็ได้นี่พอพี่มาถึงเมืองไทยพี่พูดไทยได้ประมาณสี่ห้าประโยค
สวัสดีครับ
กะหรี่อยู่ไหน
ฮ่าฮ่าอยู่พวกอะไรสระบุรี
อ๋อกะหรี่ปั๊บเออนั่นแหละพี่ก็ไปซื้อกินแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไปไปเชียงใหม่
กะหรี่ปั๊บเออ เออ พี่ไปไง
พี่นั่งตุ๊กตุ๊กไป
โอ้โหคันมันเล็กนิดเดียว
โอ้พี่ก็นั่งแท็กซี่
แท็กซี่มันเปลืองแก๊ส
เอาพี่เอาแท็กซี่ใส่รถสิบล้อ
โอ้พี่เรื่องมากที่ผายเลย
เมื่อขยันถามใจเป็ด
<laughs> ตกลงไปไหนเนี่ยไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ไปเจอสาวสวย
ไป เป็นไงบ้าง
โอ้โหผิวพม่าในตาแหก
ได้ตาแขกที่
ตากลมๆนะ
ตากลมโตๆอ่ะ
โอ้โหสวย
รสชาติเป็นไง
หอมหวานน่ารับประทาน
แล้วมันกินไม่ได้
โอ้ทำไมไม่เอามาฝากอ่ะ
มันต้องออกดอก
แต่หลังจากนั้นน่ะพี่เรียนเรื่องราวเกษตรจบแล้วใช่ไหมพี่ก็ไปเรียนต่อเรื่องของดนตรี
ไม่จริงอ่ะ
พี่จบดนตรี
เรื่องดนตรีผมไม่เชื่อแล้วพี่ร้องเพลงยังเพี้ยนเลย
แต่พี่ก็ไปเรียนจบมานะ
พี่ไปเอกด้านไหนมา
เอกดนตรีเลย
ดีดสีตีเป่าอ่ะดีดสีตีเป่าเงี้ย
พี่ตี
จริงเหรอผมไม่เชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังเครื่องอะไรไปเลยตีเนี่ยพวกเคาะพวกแข็งพวกตรงตี
ไม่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 เชื่อผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อ
อยากดูไหม
ถ้าพี่เพี้ยนจริงผมอยากดูเลยเป็นขวัญตาเขาเกิดได้
อ่ะมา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 
อ่ะไป